เห็นน้องมานานเนี่ยกับอย่างเจมส์เงี้ยเห็นตั้งแต่วันแรกจนแบบเขาแต่งงานแล้วเราเห็นแบบช่วงชีวิตของเขาที่แบบผ่านมาจนถึงวันนี้เหมือนมันผ่านไปสู่อีกบทหนึ่งของชีวิตอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบภาคภูมิใจกับเขาอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นก็แค่รู้สึกว่ามันลงล็อกแล้วมันเข้ากันได้ดีในความคิดเราที่เราแบบอยู่ข้างๆแล้วเรามองเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าจากที่เราเห็นแล้วมันสมควรแล้วแหละที่มีงานในวันนั้นเกิดขึ้นมา
พี่เกถามเรื่องงานแต่งเจมส์จิก่อนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
moment
โห
กลางครับ
moment ดีมากเป็นทุกอย่างลงตัว น่ารักลงตัวแล้วก็สถานที่ดีแล้วก็ทุกอย่าง อบอุ่น ดีใจที่ ได้ไปอยู่ตรงนั้นดีใจที่น้องให้ไปอยู่ตรงนั้น
อืม คู่ของน้องอยู่ในสายตามาโดยตลอดคิดยังไงกับ ตลอดระยะเวลาที่เขาฝ่าฟันมาจนแบบ
ก็ เห็นมาตลอดแล้วก็ผมได้ไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันกับ เขาทั้งสองคนด้วยแบบทริปไปดำน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็จะในความรู้สึกผมคือเห็นความ น่ารักที่ ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองกันทั้งคู่อะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันลงล็อกแล้วมันเข้ากันได้ดีในความคิดเราที่เราแบบอยู่ข้างๆแล้วเรามองเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยพูดกับเขาแต่ว่าแบบ จากที่เราเห็นแล้ว มันสมควรแล้วแหละที่มี งานในวันนั้นเกิดขึ้นมา
เขาดูเป็นผู้ชายโรแมนติกมาก
พี่เกรซจริงๆแล้วโฟมเขาเป็นคนช็อต feel อย่างนั้นจริงไหม
อะไรนะครับ
ปกตินิสัยเขาเป็นคนช็อต feel เก่งอย่างนั้นจริง
อ๋อโอ้ยช็อต feel เก่งช็อต feel เก่งเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงเก่งที่แบบ
เอาเจมส์อยู่
เหมือน คือด้วยแล้วก็ให้คือเจมส์เคารพ
ใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
อะไรที่มันสื่อสารว่าเราต้องใช้คำนี้
ทำไมต้องเจมส์
ก็คือจากที่เห็นนั่นแหละคือว่าแบบก็คือเหมือนกับโฟมเขาเป็นคนที่มีความน่ารักแล้วก็เรียกว่า เหมือนเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนโฟมเขาจะเป็นคนที่ manage คอยจัดการเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเจมทำงานหนักๆก็จะมีแบบ อ๋องๆไปบ้างลืมๆไปบ้างเนี่ยล่าสุดก็เคยจองตั๋วเครื่องบินผิดอะไรเงี้ยที่ไปถ่ายรายการด้วยกันอะไรเงี้ย ใช่ใช่ก็แบบโฟมก็จะคอยตบๆให้เจมแบบตื่นเข้าที่เข้าทางหน่อยอะไรเงี้ย
เจมส์จะเงียบลงเขาจะเงียบลงไหมเวลาที่แบบอยู่กับโฟม
เขาจะมีอะไรแบบนี้ มันจะมีหลายๆสถานการณ์ที่แบบว่าพอโฟมอาจจะดุๆแล้วเจมก็อุ้ยขอโทษแม่ขอโทษแม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
ดึงสติขึ้นมาได้เหรอ
อุ้ยขอโทษนะเจม
ฮะ
ก็จะมีอะไรประมาณนั้น
เคารพไม่ใช่กลัวเนาะพี่เกดเนาะ
เคารพดูดีกว่ากลัว
จริงๆวันนั้นพี่เกดอวยพรอะไรเขาไปบ้าง
ครับ หุยเอาจริงๆถึงเวลาตอนนั้นน่ะ พูดอะไรไม่ค่อยออกอะแต่ว่าแบบ คือผมแบบเหมือนเห็น น้องมานานเนี่ยกับอย่างเจมส์เงี้ยเห็นตั้งแต่วันแรกจนแบบ เขาแต่งงานแล้วเราเห็นแบบช่วงชีวิตของเขาที่แบบ ผ่านมาจนถึงวันนี้เหมือนมันผ่านไปสู่ โทษครับผ่านไปสู่อีกบทหนึ่งของชีวิตอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ ภาคภูมิใจกับเขาอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นก็แค่รู้สึกว่า เราก็จะคอยอยู่ข้างเขา ไปเรื่อยๆก็คือเป็นทุกอย่างมันเหมือนเดิมอ่ะประมาณนั้น
ใน part ของพี่เกรทหลายคนก็เลยขำๆว่าพี่เกรทใส่ซองเท่าไหร่ เพราะว่าเจมบอกว่า ต้องทอง2 บาท
ผมเรื่องทองเนี่ยผมรอให้เขามีน้อง
แจ้งให้ทราบ
เอาคุยกันแล้วรอใช่
เท่าไหร่
รอเขามีน้อง
ที่เราจะให้เขาแน่ๆนะพี่เกด
ตามความพึงพอใจของช่วงนั้นแล้วก็
ราคาทอง
ราคาทอง
ระดับเราแล้วพี่เกด
แสดงว่าปลายปี 50,000แน่
มี50,000นะ
แต่เรามีดีกรีนะเป็นระดับเราอาจจะ5
ทอง
บาทไงพี่เกด5 บาท
โอ้ยโดนกดดันนี่เครื่องเกมซื้อไปให้เครื่องหนึ่งขึ้นบ้านใหม่ไม่รู้มันเล่นหรือยังนะ
คือยังไม่กล้าบอกว่าเท่าไหร่แล้วแต่มูตอนนั้นเนาะพี่เกดเนาะ
ใช่ แล้วแต่ราคาทอง
แต่พร้อมรับขวัญหลาน
พร้อมแน่นอนครับผมรอให้เขามีน้อง
ซึ่งถ้ามีแฝดเราก็จะให้แฝด
ใช่ ถ้ามีแฝดก็ให้คูณ2
พี่เกดพูดแล้วนะ
เดี๋ยวบอกแม่ก่อน
แสดงว่าเขาจะบอกไว้ว่าจะมีเร็วๆนี้เลยหรือว่า
ไม่ได้บอกเลยก็ผมเอาจริงๆผมก็แบบรอจังหวะรอลุ้นอยู่ ตัวผมเองก็รอลุ้นอยู่
ก็ถึงก็กลับมาเรื่องเราเลยที่คุณพ่อเม้น
อ๋อ แม่เม้น
อ่า
แต่พ่ออยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกไม่ต้องไปถามใครถามตัวเองอ่ะ
ถามผมเหรอว่าจะมีเมียเมื่อไหร่
เออ
คนก็ถามกันเยอะเนาะพอไปงานแต่งมาทั้งงานแต่งเจมกับอเล็กซ์เรนเดลอะไรอย่างเงี้ยก็คนก็ถามเยอะแต่ว่า ทุกอย่างก็คงปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ <laughs> เฮ้ยคำถามเดิมตอบเหมือนเดิม
ไม่แต่สีหน้าเราดูมีอะไรนะ
มีเหรอเขาจับได้เหรอ
สีหน้าดูมีเพิ่มเติม อ่ะอุ้ยเป็นเราเป็นนักแสดงนะ
ไม่มี ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร ก็จริงๆคนถามเยอะแต่เรารู้สึกว่าแบบอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแต่คือทุกครั้งที่ไปงานแต่งงานอ่ะแล้วผมก็นั่งมองน้อง แล้วพวกเราก็รู้สึกแบบ ปลื้มปิ่มไปด้วยอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่า ให้มันถึงโอกาสของเราแล้วค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่ง
จริงๆเวลาไปงานแต่งแล้วคนถามเยอะมันมีเคอะเขินไหมหรือว่ามีคำตอบอะไรที่
ผมอ่ะจะเขินเวลาไม่ได้เขินเหมือนแบบพอคนถามเยอะเราก็รู้สึกว่า เราไม่สามารถที่อธิบายอะไรยาวๆให้เขาฟังได้ก็แค่แบบมันยังไม่ถึงเวลาก็แค่นั้นเองแต่ว่าในความรู้สึกผมรู้สึกว่างานแต่งงานมันเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่นะแล้วพอมีเพื่อนๆมารวมตัวกันเยอะๆมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็เขินๆนะถ้าสมมติว่าถ้าจะมีจริงๆวันหนึ่งก็อาจจะไม่ได้จัดอะไรใหญ่โต
แต่เรามีภาพแบบว่าชีวิตในครอบครัวใช่ไหมพี่เกดมีครอบครัว
ไม่ปิดกั้นไม่ปิดกั้น แต่ว่ายังไม่ได้มี
แต่ถ้าใน part ของที่พ่อแม่ถามมาอย่างเงี้ยมันมีการแบบขออนุญาตมันจริงจังไหม
คนชอบ <laughs> อะไรนะอะไรนะ
จริงจังไหมเป็น
จริงจัง
เราอะจริงจังไหม
ข้อถกเถียงในโต๊ะไหมว่า
อ๋อ
เมื่อไหร่จะ
มันเคยเป็นข้อพูดถึงแต่ว่ามันไม่ได้จริงจังแล้ว คือเราก็ เจตนารมณ์เราก็คือชัดเจนกันกับที่บ้านว่าเป็นแบบนี้นะคือ ตัวเราเองอ่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่อยากให้มีอ่ะเราก็รู้สึกว่าก็อยากมีให้เขาแต่ว่า ก็ต้องเป็นอะไรที่เรามั่นใจจริงๆมันก็เลยยังไม่ได้เกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสของทางบ้านครับเพราะว่าได้ชี้แจงกันแล้ว
แต่คุณบอยเขาซีเรียสมากเลยนะ
ใครนะครับ
คุณบอยเขาซีเรียสมากเลยนะเขารอคุณอย่างเดียวเลยอะ
บอยถ้าซีเรียสก็ไม่ต้องรอเรา
ไปก่อนเหรอหรือว่าเขาจะไปแล้วเหรอ
ก็อยากให้เขาไปก่อนได้เลย
เขาเร็วๆนี้มาเขาเร็วๆนี้มา
ผมรอ ผมเป็นประเภทชอบไปงานแต่งเพื่อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนแต่งผมไปเพื่อนอยากให้ผมทำอะไรในงานแต่งผมพร้อม support ทุกอย่าง
เพราะว่าพี่เกรทค่อนข้างที่จะดูแม่นที่ก่อนได้ถามว่าสามใครไปก่อนก็บอกว่าเจมส์จิไปก่อนอันนี้เหลือบอยกับอาเล็ก
ใช่ไหม ให้ผมแทงเลยเหรอ
ชี้มาเลย
อาเล็กธีรเดช
บอยปกรณ์ที่หวานนะ
ผมว่าอาเล็กน่าจะไปก่อน
แล้วบอยปกรณ์เขารออะไร
บอยเขาพาดพิงถึงมึงอยู่
แค่เล่าให้ฟัง
ผมว่าอาเล็กธีรเดชน่าจะ วิ่งเข้าไปก่อน
แล้วคนนี้เขาอยู่ไหนอะ
อยากรู้อะไรเรื่องเกสบ้าง
เขาบอกเขาไม่มีแฟน
มึงกลับบ้านไปได้แล้วเนี่ย
ก็ไม่มี
เออ
เกสว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แสดงที่ไม่เนียนเลยอะชิงนาฏราชไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ เออ เอ้ยมาถามทางนี้มา
อันเล็กไปก่อนของพี่เกดก็ติดตาม
อะไรนะ ก็คอยติดตามตอนต่อไป
สินสอดของเจ๊กุ้งยังเท่าเดิม
เท่าเดิมเท่าเดิม
อ๋อนึกว่าแล้วแต่ราคาทอง
เท่าเดิมอย่างเท่าเดิม ก็รอดูครับรอดู
โอเคครับ
ใช่ใช่ขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ